เรื่องราวถูกสาปให้พูดไม่ได้ลำบากต้องใช้ภาษามือในการสื่อสารและแสดงละครใบ้เพื่อเลี้ยงชีพไปวันๆสิ่งเดียวที่จะพ้นจากคำสาปร้ายคือต้องหาหญิงที่เป็นรักแท้สักคน มาตกลงปรงใจเป็นคู่ครอง มอบจูบบริสุทธิ์ให้กับเขาเพื่อลบล้างคำสาปร้ายให้หายไป เขามาจากโลกไร้สีสันสังเกตได้จากเสื้อผ้าหน้าผมที่ลงสีด้วยความหม่นหมองเขาถูกถีบหัวส่งมายังโลกมนุษย์อย่างไรก็ตาม เขาเล่นละครใบ้เพียงลำพัง โดยไม่สนใจผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเพื่อแลกกับเงินยาไส้ไม่กี่เหรียญ พร้อมกับศึกษาวิธีจีบสาวบนโลกมนุษย์ผ่านคู่มือล่องหนควบคู่ไปด้วย บทเรียนวันนี้คือต้องเล่นฉากโรแมนติกสวมบทพระเอกแล้วขอจูบนางเอกซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ผู้หญิงเคลิบเคลิ้มเพราะผู้หญิงมักแพ้ทางความอ่อนโยนของผู้ชายเขาต้องจินตนาการว่าเป็นฝ่ายขอประกบปากกับสาวสวย แต่แล้วเขาดันเห็นภาพที่ทำให้สับสนหักล้างทุกทฤษฎีที่อยู่ในคู่มือเมื่อฝ่ายหญิงชิงจูบก่อนซึ่งขานกับสิ่งที่ฝังอยู่ในหัวเขามาโดยตลอดกับค่านิยมสมัยโบราณที่ผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว และจะใช้วิธีไหนที่จะทำให้เขาได้จูบร้อนแรงเช่นนี้ขณะรู้สึกผิดหวังไปกับภาพตรงหน้าก็มีใครไม่รู้ดันทิ้งบุหรี่ไม่เลือกที่เขาเกิดเคืองขึ้นมาทันทีชายหนุ่มใช้พลังวิเศษกางแรงโน้มถ่วงเล่นงานชายคนนั้นเซอัดกับที่นั่งก่อนยิ้มให้กับผลงานตัวเองจังหวะเดียวกันก็มีกลุ่มนักศึกษามาทำกิจกรรมรับน้องพี่เลี้ยงใช้อำนาจข่มขู่รุ่นน้องจนสั่นเทาไปทั้งตัว ตวาดด้วยคำพูดที่ทุกคนไม่อยากได้ยิน ภารกิจทำความสะอาดเริ่มต้นขึ้นอาปากเพื่อริมรสชาติมันเดี๋ยวนี้พูดจบรุ่นพี่ก็ถุยเสลดใส่ปากรุ่นน้องด้วยความป่าเถื่อนของรุ่นพี่ผมยาวทำเอาสาวข้างๆประทับใจ อีกฝ่ายก็เลยส่งยิ้มให้พร้อมทำท่าทางออกๆเป็นเชิงบวกว่าอยากเอากล้วยน้ำว้ายัดปากเธอเต็มทีส่วนสาวเจ้าก็ยักคิ้วให้เหมือนเป็นการตอบรับคำชวน จนทำเอานักแสดงละครใบ้ฉุกคิดขึ้นมาว่าไอเดียท่าออกๆแบบนี้หรือที่มนุษย์ใช้มัดใจสาวสวยอยู่เขาอาจจะต้องเริ่มจากตรงนี้ที่นำไปสู่การจูบอย่างมีคุณภาพแล้วรุ่นพี่โรคจิตก็จัดการทรมานรุ่นน้องด้วยสารพัดวิธีเพียงอ้างว่ามันสามารถละลายพฤติกรรมของคนที่มาจากหลายๆที่ในการพบปะกันครั้งแรกได้ขณะกำลังสนุกกับการทำให้ผู้อื่นหวาดกลัวหนึ่งในนั้นก็ได้มาบอกหัวหน้าให้ลองตรวจสอบชายท่าทางแปลกข้างหลังมันนั่งตรงนั้นมาสักพักแล้วหัวหน้าก็เลยบังคับให้นักศึกษาหญิงเข้าไปก่อกวนด้วยการหยิบเศษเงินที่ได้จากการแสดงออกไปทั้งหมด เพื่อนำไปให้รุ่นพี่ผมยาวเขาทำลายทิ้งทันที เขวี้ยงขวดเบียร์เป็นการเชิงเหยียดหยาม ละครใบ้ของแกโคตรไร้ค่า เหนื่อยทั้งวันได้ตังค์แค่นี้หรอ หนุ่มใบ้ทนไม่ได้ที่โดนข่มทั้งที่ไม่ได้เป็นคนหาเรื่องก่อน เขาพร้อมแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่าตัวเองร้ายกาจแค่ไหน ฝ่ายตรงข้ามส่งสมุนร่างกำยำออกไปต่อก่อน พร้อมขวดแก้วติดมือไปด้วย หวังฟาดให้หัวแตกกันไปข้างหนึ่ง แต่ถูกเล่นงานด้วยพลังหัตถการจนร่างหมุนเคว้งกลางสายลม ล่วงลงกระแทกพื้นจนเลือดอาบไปทั่วหน้า เมื่อเห็นท่าไม่ดี เลยรีบสั่งให้สมุนอีกคนรีบไปเด็ดหัวก่อนที่มันจะกำแหงไปมากกว่านี้ นอกเหนือจากพลังหัตถการ ดูเหมือนว่าเขาสามารถใช้มันควบคุมไปกับพลังจิตได้ด้วย บีบอัดให้ลูกตาถลนออกมาทั้งสองข้าง จากนั้นก็ขยำท้องตัวเองแล้วส่งคลื่นพลังจิตไปให้หญิงสาว จนเธอสำรอกจนยืดเหนียว ภายในถูกทำลายจนกระอักเลือด เป้าหมายคนสุดท้ายคือตัวปัญหา เขาถูกนักแสดงละครใบ้ลักพาตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากที่ทุกคนได้สติ ก็พบว่าตัวเองอยู่ในสภาพปกติทุกอย่าง คล้ายกับเมื่อสักครู่ถูกสะกดจิตด้วยภาพลวงตา ทำเอารุ่นพี่เลว ต่างโผล่เข้ากอดกันด้วยความโล่งใจ แล้วหญิงสาวที่ทำให้อ้วกก็ส่งเสียงเรอดังลั่น ไม่ต่างอะไรกับเสียงวัวร้องที่ในกระเพาะเต็มไปด้วยก๊าซมีเทน ตกเย็นนักแสดงละครใบ้ยืนซ้อมรอใครอยู่ที่มุมตึก เวลาไล่เลี่ยกันก็ปรากฏร่างของสาวคนหนึ่งเดินออกมาตามแผน หนุ่มใบ้จัดท่าทางยืนเท้ากำแพงอย่าง smart จัดลำตัวให้ได้เหลี่ยม เพื่อความประทับใจแรกพบ สะกดให้คนตรงหน้าไม่ละเลย แล้วก็เป็นไปดังคาด เธอกล่าวทักทายตรงหน้าด้วยคำถาม คุณเป็นนักแสดงที่นี่ใช่ไหม ฉันมาดูบ่อยนะ อีกฝ่ายชูมือเหมือนจะขอบคุณ ทว่าหญิงสาวก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด เธอบอกว่าเธอเคยฝึกเล่นละครใบ้มาบ้างแล้ว ก่อนทำท่าโรบอทไล่กระดูก ทำเอาหนุ่มใบ้ชอบใจจนหลุดยิ้มออกมา ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใกล้การลบล้างคำสาปแล้ว เมื่อสาวสวยดูเหมือนมีท่าทีว่าจะสนใจหนุ่มใบ้ แต่ก็ยังแปลกใจว่าทำไมอีกฝ่ายไม่ยอมปริปากพูดเลย ลองใจด้วยการกล่าวทักทาย แต่ทว่าในชีวิตชายหนุ่มไม่สามารถส่งเสียงออกมาได้จากลำคอ ก็เลยใช้ร่างที่ลักพาตัวเป็นสื่อกลาง สื่อสารผ่านเสียงของชายไร้สติ โดยคิดแค่เพียงว่าหุ่นเชิดคนนี้น่าจะเป็นที่หมายปองของสาวๆ ด้วยน้ำเสียงกระโชกโฮกฮาก ชวนเร้าใจ สวัสดีไปเดทกับฉันไหม ก่อนแสดงท่าทางออกๆที่จำมาจากครั้งก่อน พร้อมกับส่งยิ้มหวาน โดยหารู้ไม่ว่ามันเป็นการเสียมารยาทกับคนที่เพิ่งรู้จักกัน ท้ายที่สุดผู้ที่ถูกชักชวนเหมือนจะถูกลวนลาม ก็กล่าวคำขอโทษแล้วเดินหนี ทิ้งให้หนุ่มใบ้จมอยู่กับความรู้สึกบั่นทอนจิตใจ ชาตินี้ก็คงไม่สามารถสื่อสารโดยใช้คำพูดได้อีกต่อไปแล้ว เพราะไม่ว่าจะจีบสาวด้วยวิธีไหนก็ถูกหมางเมินตลอด เขายังคงต้องใช้ชีวิตอยู่กับคำสาปไปตลอดกาล แล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถ้าชอบการสปอยของเราแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ บาย